ไป กลับไป กลับไป เฮ้ย เอฟซี มาตามทำไมนี่ อ้าว ไป ไป มาครับ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ เอฟซี เดี๋ยวไปหายามปลาหลีก่อนนะครับผม สองตัวตามมาทำไมก็ไม่รู้ ไป กลับไป ไป เฮ้ล่ะ กลับไปส่งก่อน ทำเป็นอยากไปด้วย วิ่งทันหรือเปล่าไม่รู้ ดู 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 แสดง แสดง ไป กลับไป กลับเลย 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 เดี๋ยวโตค่อยไป เด็กกำดักเอ้ย มา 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 กลับมา ไปนี่ นอน นอน ไปครับ อีกต่อเรา อีกสองตัวจะไปด้วยนะครับ พยายามปลาหลีก่อนครับผม เอฟซี นะ หมานอยู่ครับ ปลาหลี เผื่อปลาสิลงนะครับผม สวัสดียามเช้านะ เอฟซี นะ หาเลาะท่งนะครับผม เลาะท่ง หาอยู่หากิน มีข้าว ยังไม่ออกรวงนะ เพิ่งตั้งท้องนะ ตั้งท้องแล้วนะครับผม บรรยากาศดีมากเช้า เอฟซี นะ สดชื่น ในใจนะครับ นี่ ฮิต ฮิต นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านะพี่นะ บรรยากาศยามเช้านะครับผม สดชื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับ หมอกก็เบาบาง ไม่ถึงขั้นหนักมากนะครับ มีหมอกลงมาแล้วนะ เอฟซี นะ ใกล้ถึงเวลา ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ ข้าว กข 15 ทยอยออกรวงเลย เอฟซี นะ อ๋อ บรรยากาศยามเช้าสวยงามนะครับผม นี่ครับ ปัญหาหนักคือไอ้ขาวนกหรือว่าข้าวหางนี่ วัชพืชนี่อันตรายมากเลย ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับผม ไม่รู้จัดการยังไงดี น้ำไม่ไหล เอฟซี โอ้ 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 ปลาสิ ปลา โอ้ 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 โอ้โห เพียบสิ โอ้ น้ำไม่ไหลแต่ปลามีเฉยนะครับผม FC นะ อุ้ย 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 โอ้ โอ้ ปลาไหลก็มีนะครับผม FC มีปลาไหลด้วยนะครับผม FC นะ มา เจ อู้ อู้ ปลาซิวน้อยนะครับ FC นะ นะครับผม เดี๋ยวจัดการก่อนนะครับผม แต่ถ้าฝนตกอีกรอบน่าจะปลาในลงเยอะนะ FC นะ นี่คือปลาบืน ปลาซิวบืนนะครับผม โอเคครับ มีปลาไหลพร้อม FC นะ เดี๋ยวหาก่อน ปลา ปลาซิวเนี่ย ปลาซิวสวยๆ นะพี่ โอ้ ปลา ปลาไหลก็มีนะ FC ช่อนปลาไหลก็มี เดี๋ยวนะ นี่ครับ FC นะ ปลาไหลก็มี ปลา ปลาสดๆ นะครับผม <coughs> ไม่น่าเชื่อว่าปลา น้ำไม่ไหลแต่ว่าปลาลงมาเฉยนะ FC นะ สุดยอดเลย เดี๋ยวนะครับ FC นะ เดี๋ยวไปหาดูข้างห้วยอีกนะครับผม เผื่อจะมีปลาอีกครับ มาดูสวิงนี้สิ มาดูสวิงดู มันจะมีปลาหรือเปล่า โอ้ นิดเดียวผม นิดเดียว ไม่เอาดีกว่า มีหน่อยเดียว เอาหน่อยเดียว ไม่เอา ไปนะครับผม เดินทางต่อ ครับ ดูไอ้วัชพืช เรียนดูนี่ ข้าวนี่ แกไม่ตกสักทีนะครับผม เยอะมาก FC ดู แพร่พันธุ์เร็วมากนะครับผม ปีหน้าจะต้องได้ดำแล้วตรงนี้ ดำนาแล้ว หว่านคงไม่ได้แล้วนะครับผม มาดูตัวนี้นะครับผม โอ้ ปลา โอ้ ปลา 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 โอ้ ปลา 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 ดูสวิงตัวนี้มีปลาหรือเปล่า FC นะ มีปลาหรือเปล่าเอ่ย โอ้ ไอช่อน FC ตัวเน่าแล้ว เฮ้ย โอ้ ตายแล้ว FC เตียวไหนเนาะปลาเนาะ มีสองตัวนะครับผม ตายแล้ว ปลาตายนะครับผม FC นะ โอเคครับ ได้แค่นี้นะครับ FC นะ โอเคครับ นี่นะ FC ปลาสดๆ นะ FC ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว โอ้ ปลา FC ดู ปลาเยอะเลย โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ